เอาละครับพวกผมนะคุณชายฟิวแล้วนั่นเองวันนี้อยู่ใน Minecraft Pixelmon EVO part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ่าเพราะมันต่อจาก part ที่แล้วไงเลยไม่รู้ว่ามัน part ที่เท่าไหร่แล้ว โอเคถ้าลืมไปดูมานะว่า part ที่เท่าไหร่ เวลาที่คลิปก็บอกอยู่ แจ้งมันเตอร์ นะ โอเคแล้วก็มาตามหา เมตากอส กันต่อ เมกาตอสอะไรวะเมื่อกี้ใช่ไหมได้พูดว่าเมกาตอสใช่ไหม <laughs> ลิ้นพันเฉยเลย โอเคเราได้ยืน เอ เอฟ เค ไว้ ประมาณยี่สิบ กว่านาทีได้ ซึ่งมันก็มีอะไรเกินมาไม่รู้ อะไรอย่างเช่นในตรงนี้ <laughs> เกินมาทำไม รู้สิบแปดเองอ่ะอือ no ไม่เอา จากที่สังเกตแล้วในมินิแมป ไม่มี ไม่มีอะไรสีฟ้าที่คาดว่าจะเป็น เนตกอนหรือเบลดัมหรือ Metang เลย <laughs> ก็มาเดินก็เดินวะ เดินก็ได้แต่นี่เหมือนวิ่งมากกว่า มันเร็วมากเลยนะเนี่ยแค่กดกดเดินเฉยๆนะไม่ได้กดวิ่งถ้าวิ่งก็ เร็วขึ้นหน่อย เดินกระโดดเองโอเคไม่ต้องกดกระโดด แค่เดินวนไปวนมา หรือไม่ก็ไปฆ่ามอนสักหน่อยหนึ่งละกัน ที่มาแถวนี้ โอ้ ที พี เอ แล้วเอามาพอดีว่ะ โอเคโอเคมี มีลัง แลกเมตากอสเกิด ฮะตรงนี้มีเหรอ อ่าเดี๋ยวไอแพนสไปเหรอ โอเคขอ set home ก่อน ไอ พี เอส ไอ พี เอส มีอ๋อมีจริงดิไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันเกิดที่นี่อ่ะ อาจจะมีก็ได้นะ เฮ้ยหมีหมีแข็ง มีไอติมด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าก บอส บอส บอสนี่หว่า ชิบหายแล้ว ว่าอยู่อะไรแต่บอสใช่เลย บอสจะหายไหมน่ะเมื่อกี้มันติดด้วยนั่นน่ะ บอสยังอยู่ <laughs> เฮ้ย บอสมาไงเฮ้ย ไปเลย power up punch ต่อยมัน โค้ดคอมแบท เปี้ยง และแคนดี้กับเรดการ์ด โอเค โอเค เก็บไว้ เก็บไว้ อะไรวะ ตกลงมาแล้วก็เจอบอส โคตรงง ไอ้ไมโอม ไมโอมนี้เรายังไม่เคยมา ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนด้วย หวังว่าจะเจอมีแต่กอด กำลังแหลก เรามีไหม <laughs> หรือว่าต้องอยู่ข้างบน เป็นไปได้ว่าต้องอยู่ข้างบน แต่ว่ามันไบโอมเดียวกันอะ ข้างบนข้างล่างไม่น่า น่าจะเหมือนกันนะ อืม ลองหาดูหน่อยละกัน มันมีแต่จุดเล็กๆกันในแมป ซึ่งก็จะเป็นพวกหมี แล้วก็ไอติม นกนิดหน่อย อุ้ย เกือบตกอีกแล้ว โน่ มันเย็นแล้ว มันจะมืดแล้ว ไม่นะ อย่าพึ่ง มังกรไฟติ้ง เจอเหรอ เฮ้ย เจอจริงด้วยว่ะ เฮ้ย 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 เวลสี่สี่ สี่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  เอาตัวอะไรไปจับดิ นี่เลย <coughs> ไปควิกบอล Metang เวลสี่สี่ เสียได้ว่ะ แล้วก็ไปหาเมซ่าอยู่นาน โถ่เอ้ย อืม โอ้ เจ็บ เจ็บจังเลย ขอกัดหน่อยสิ แหละ โน นี่นี่นี่ โอเค ฮิวก่อน เวลสี่สี่ ที่เยอะๆหน่อยคือ นี่เลย อ่ะ คุณบอลเหมือนเดิม โน เจอนี่หน่อยเวลสามหกไปเลย โอ้โห ครึ่งหลอด เฮท่า พีค จิกมัน โอ้โห ไม่เข้า จะตายละ อือ เหละ ทำไงดีอะ หายนอสิต แง่สู้ยังไง <coughs> ตัวนี้แล้วกัน โอเค เฮ้ย ได้ดิ โอ้โห รู้ทันที Thunder Wave Thunder Wave Thunder Wave เออ Mega Ice Punch <laughs> Mega ที่สุ่มได้ เฮือไม่เข้า อันนี้ โอ้อันนี้ใช้ได้ เข้ายี่สิบห้า ยี่สิบเก้า เงียบ แล้วก็ไอพันยัด <coughs> โอ้ย เอ้า <laughs> โน <coughs> เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไม ทำไมมันฆ่าตัวตายอ่ะ แล้วเราตายไปด้วย Explosion หรือเปล่าวะเนี่ย Tackle มันไม่น่าจะแรงขนาดนั้น ไม่ใช่ Tackle Takedown ไม่จริงดิ <laughs> ตายเลยเหรอ นึกว่าเจอ shiny หรืออะไรเห็นสีเหลืองๆ เออ เสียดายอ่ะ ตรงนี้เกิดบ่อย โอเค เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ ธาตุน้ำแข็ง คือพวกออโรราบางตัวที่มันเป็นธาตุน้ำแข็งหาได้ที่นี่ บอกนะว่า เจ้าหมาป่านั่น หมาจิ้งจอกนั่น นายเทล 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 ออโรรา นายเทล เป็นไปได้ เป็นไปได้ อยู่ได้อยู่แถวนี้ ตัวมันสีขาว มองหาสีขาว แต่ที่นี่แม่งก็มีแต่สีขาว สีขาว สีฟ้าเต็มไปหมด โอ้โห อย่างนี้อีกแล้ว นี่เกิดเยอะคงเป็นตอนเช้าอ่ะ โอ้เจ็บจังเลย บินขึ้นไปดีกว่า เอ้า เฮ้ย เซราโอล่า แล้วเราจะเก็บกล้วยบินทำไม มา อ่ะ มาตรงนี้ อืม ทำไมตรงนี้มันตัวใหญ่จังวะ ไอคอนมันใหญ่ ใต้นี่เหรอ เออตัวนี้แหละ จริงๆตกใส่หิมะมันต้องนิ่มนี่มันต้องไม่เจ็บทำไมมันทำมาไม่เจ็บ ทำไมมันทำมาเจ็บมีโซโลจอยสองครั้งพร้อมกัน สงสัยเน็ตหรือคอมไม่ดี กดแล้วมันไม่เข้า โอเค หมีแข็งขอจับหมีแข็งตั้งหน่อย สักตัวแล้วกัน ตัวผู้บอกว่าไม่เอาไม่เอาตัว ตัวเมียไม่เอา ป่า ตัวผู้ เอ้า ตัวผู้ดีจะเอาตัวผู้ แต่ว่าตัวผู้ หมีแข็ง ป่าไม่โดนอีก เฮ้ย เออตัวเมียอีกแล้วคือไม่เอา อยากได้ตัวผู้อ่ะตัวผู้ตัวผู้ขอตัวผู้ แต่นี้มันแพงอ่ะจับสักหน่อย เออตัวเมีย มันตัวเมีย นี่ เฮ้ยเรามี skin ไหมเอาเราไม่มี skin จบละ โอเคลืมเปิด skin แหม ครับ นี่ เอ้ยเจอตัวผู้แล้ว ปิ้งอ้าวเฮ้ยหลุดว่ะ กาหลุดงั้นเหรอ มันหลุดได้ยังไง เรื่องสามเจ็ดเหรอ เออ หกเก้าโอ้ใช้ได้ ไม่ไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่ กลางๆแล้วกัน เออ ตัวอะไรวะน่ะ What What ตัวอะไรอ่ะไม่เห็น หาไม่เจอ ไอคอนเบลเลอร์เลย
Swinub.
อืม หาไม่เจอแล้วอยู่ใต้ดินหมดเลยเหรอ มันมีโพรงอะไรวะตรงนี้ โปเกมอนไปอยู่ใต้ดินเยอะโคตร มันยังจะตีก่อนเนาะ เออจะเช้าแล้ว รอเช้ารอเช้า เงียบเงียบ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ตอนนี้เป็นช่วง ดาว ดาวดัส ตอนนี้ริโอรุเกิด แต่ไม่ใช่ที่นี่ เช้ายังเช้ายัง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 ไม่เช้ายังไม่เช้าอีกนิดนึงอีกนิดนึง ต้องรอพระจันทร์หายไปถึงจะเช้า ให้เจ้าหมี ได้ปลามากิน เฮ้ยมันใช้นี่ ไม่ใช่ สีมันฟ้าแปลกๆเอ้ยติดโฟเซนอย่าแล้ว อืม เช้าแล้ว นี่แหละเช้า อ่า หิวบ่อยเหลือเกิน ใส่รองเท้านี้แล้วมันโคตรหิว เงียบ เฮ้ยตรงนี้หรือเปล่า นี่มันตัวอะไร อืม ที่นี่เกิดเยอะ พอเรามาแล้วมันจะเกิดไหมเนี่ย ฮึบฮึบฮึบใครอยากมาก็ดูพิกัดแล้วกัน <laughs> หรือไม่ถ้าเห็นออน ก็ลองสุ่ม ที พี มาได้ ใช้ ที พี มาก็รับหมดนะ แต่อาจจะไม่คุ้นชื่อกัน ตอนเข้าเซิร์ฟมาชื่อมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ อะไรเอ้ยอยู่ไหนวะ ก็จะเกิดใต้ดินรัวๆไม่ได้ เป็นว่าก็เจอตัวเดียวนะ part นี้ เดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว part หน้าค่อย มาหาต่อที่นี่เผื่อจะเจอ ตัวอะไรแปลกๆอีก อาจจะเจอจิ้งจิ้งจอกน้ำแข็ง นายเทลนายเทล โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เย้